อีเวนต์ครั้งแรก หนึ่งพัน บาท
ต้องมาโดนตัวอย่ามายุ่ง
spy ของเราจะตามไปสืบเสาะเจาะประวัติของพวกเขา เคสของเราในวันนี้นั่นก็คือ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Oh my god!
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารากับกูรูสุดฮอตทั้ง หก ท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ พี่ต้อยแอคเนอร์ค่ะ เจ้าพ่อวงการบันเทิงค่ะ ท่านถัดมาค่ะ คุณวินโยรู้ธรรมผอสถานี LOCA ค่ะ คุณกิฟต์นะคะทีฟูโปรดิวเซอร์รายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ พี่เต๋าทีวีพูหมอกฤษคอนเฟิร์มนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณพันธิพาสกุลชัยบอสใหญ่อาณาจักรทีวีพูลของเรานั่นเอง สวัสดีทุกท่านค่ะ ประเด็นที่เราจะพูดคุยพูดคุยวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแย่งพรีเซนเตอร์กันนะคะ กับข่าวลือมากมายค่ะ ญาญ่าและก็ใหม่ดาวิกาซึ่งฮอตทั้งคู่ แล้วก็อยู่ทางสองฟากฝั่งนะคะ ก็คนหนึงอยู่วิกหมอชิต อีกคนหนึงอยู่วิกน้อยน้อยสีค่ะ กับงานพรีเซนเตอร์ค่ะ เขาบอกว่านอกจากจะมีพรีเซนเตอร์แมกนัมล่าสุดที่แย่งกันนะคะ ก็จะมีอีกหลายตัวที่มาแทนที่กันด้วย ทั้งคู่จะเกาเหลากันจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้กูรูทุกท่านก็รู้จักเนาะเสียดายพี่เฮเลนไม่อยู่นะคะ
ค่ะ เสียดายพี่เฮเลนมากเลยค่ะไม่งั้นวันนี้
คือ เขาเป็นพรีเซนเตอร์ขายปืนนะฮะ
อะไร
เป็นไอติม
เอาเหรอ
นะคะ
ปืน
เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะคะอ่ะพี่ต้อยว่าไง
พี่ต้อยไงคะ
ไม่อร่อยครับบอกไม่อร่อย
หมายถึงใหม่
ไม่เรียยาครับ
อ๋อ
ไอติม
ตกใจหมดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาลุยกันเลยค่ะ พักแป๊บหนึงค่ะ
เป็นเรื่องธุรกิจ
อ๋อ
นั่นก็เป็นเรื่องของผู้จัดการเองหรือแม้แต่ตัวเองบอกเออเท่านี้ก็ได้เนี่ย
ค่ะ
โหเจ้าของธุรกิจเจ้าของสินค้าคว้าเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเท่ากัน
ค่ะ
เพราะอันไหนอันไหนดั้มราคาลงมาได้ หรือว่ามีแถมได้แถมอีเวนต์อีก สิบ ครั้งเนี่ย
เขามีการแข่งกัน
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นเมื่อก่อนเป็นยาย่าแมกนัมแล้วทีนี้เนี่ยอาจจะรับอยู่ที่ประมาณ
อ่า
ห้า ล้าน เจ็ด ล้าน
ค่ะ
Oh my god!
Oh my god!
ถ้าถามถึงนางเอกลูกครึ่งนิสัยดีเนี่ยก็ต้องพูดถึงญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน สาวน้อยจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ญาญ่าเป็นที่รู้จักจากละครดวงใจอัคนีที่เล่นคู่กับพระเอกดังณเดชน์คูกิมิยะและเป็นต้นแบบของดาราคู่จิ้นที่ทำเอาแฟนคลับเนี่ยฟินกันไปทั้งประเทศ จากนั้นนางเอกสาวก็ได้มีทั้งงานละคร อีเวนต์ และพรีเซนเตอร์ตามมาอีกมากมาย ซึ่งความดังของนางเอกสาวยาย่าเนี่ยก็ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆจากหลายสำนักข่าวบันเทิง จะบอกว่าเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ แต่อีกหนึ่งนางเอกสาวลูกครึ่งที่ดังไม่แพ้กันเลยก็คือสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ตอนเนี้ยก็เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของอีกช่อง ตอนเนี้ยกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต โดยที่สาวใหม่แจ้งเกิดจากละครเรื่องแรกเงากามเทพ และจากนั้นก็มีทั้งงานละครเดินแบบ อีเวนต์ และพรีเซนเตอร์อีกมากมาย ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยจะเป็นสาวยาย่าเลยเกิดเป็นประเด็นเมาส์มอยว่าสาวใหม่เนี่ยมาฉกและเสียบพรีเซนเตอร์แมกนัมแทนสาวยาย่าเพราะค่าตัวที่สูงหรือตามกระแสในวงการที่ว่าสาวใหม่เนี่ยเป็นนางเอกจอมฉก เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ยความจริงเป็นยังไงเราต้องฟังจากปากทั้งสองสาวดีกว่า
คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งบนเตียงดารานะคะ กับประเด็น เอส เอ็ม เอส วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอของเราได้นะคะ สี่ห้าหกศูนย์ สามสามสาม ครั้งละ สาม บาทค่ะ คุณคิดว่าใหม่ยาย่าเกาเหลาแย่งพรีเซนเตอร์กันจริงหรือไม่นะคะ
Oh my god.
สามารถร่วมสนุกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความส่งมาที่ สี่ห้าหกศูนย์สามสามสาม ลุ้นรับบัตรห้องพักสุดหรู The Bloom by ที วี Pool จำนวนหนึ่งรางวัลท้ายรายการ
เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่พี่ต้อยดีกว่าค่ะ อ่า นะคะ คู่นี้เป็นไงคะ ถ้าเทียบรัศมีราศีความเป็นซุปตาเนี่ย พอฟัดพอเหวี่ยงไหมคะ
คุณถามแล้วคุณอย่าขยายไป
ค่ะ
ว่าถามว่าแย่งพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
อ่าค่ะ
ค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหมคะ
เขาจะไปแย่งทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้า แล้วแต่เขาจะจ้างเจ้าของสินค้า
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะ
อืม
ดาราสมมติว่าฉันอยากจะโฆษณาการบินไทย
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าการบินไทยจะจ้างนะฉันอยากจะเอาอีกคนหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นดาราไม่มีสิทธิ์ที่ต้องบอกว่าตัวเองจะไปแย่งใครทั้งสิ้น
อ๋อ ค่ะ อ่าเป็นสินค้าเลือกเขา
ใช่ไหม อ่าเป็นเป็นเรื่องของลูกค้าเอง
อืม ค่ะ
ส่วนประเด็นลักษณะอ่าอย่างนี้มันก็แล้วแต่ใครจะมองใช่ไหม
อืม
อ่าดารามันก็มันก็เป็นประเด็นไงสมมติว่า
ค่ะ
อ่าแมกนัม
อ่า
ยาย่าเคย
เป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนอืม
เป็นอ่าพรีเซนเตอร์มาก่อนแล้วก็อาจอยากเปลี่ยนบ้าง
โอ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกละไม่ถูก
ค่ะอ่า
ใช่ไหม
เพราะว่ามันก็มีการแย่งกันอยู่ตลอดเวลาแหละอ่า
อ่าพี่ติ๋มว่าไงบ้างคะอืม
เพราะว่าสมมุติว่าคนนี้
อ่า
ค่ะ
เสนอราคาแค่นี้
ใช่อืม
ตัว เอ อาร์ ของอีกคนหนึ่งผู้จัดการคนก็ไปเสนอว่าราคาแค่นี้เอาไหม
ถูกกว่า
ค่ะ
ตัดอย่างนี้ไหม
อ่า
อืม
เออ
แต่ราคาจะให้เอ็นนี่ด้วยจะแถมอีเวนต์ให้จะแถมรถโชว์
ใช่
ค่ะ
ให้
ค่ะ
ราคาถูกกว่าไหมจะแถมอะไรแถมอะไรมันมันก็พูดกันได้แล้วก็อยู่ที่ทักษะความสนิทสนมมันไม่ใช่เรื่องแค่ลูกค้าเฉยๆ
อืม ค่ะ อ่ามันมีการต่อ
ใช่
คนกลางสำคัญมาก
รองเกิดขึ้นอืม
ค่ะ
อืมก็ก็
ค่ะอ่ะ
ผู้จัดการที่เก่งก็สามารถจะหา
ก็
ค่ะ
อืม
สินค้าให้กับ กับ
ศิลปิน
กับศิลปินของตัวเองเด็กของตัวเองนี่ได้แยะเพราะเขาได้แบ่งนี่
ค่ะอืม อืม
อืม
ค่ะ
โอ้แบ่งต้อง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ค่ะอ่ะพี่เต๋าคะน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยมักจะมีข่าวลือว่าเป็นจอมฉกตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานละคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดก็พรีเซนเตอร์หลายตัวด้วยค่ะ
ค่ะพรีเซนเตอร์รับไม่ถูกค่ะ
อืม
อย่างที่พี่ติ๋มบอกเนี่ยอันนี้สนับสนุนพี่ติ๋ม
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ค่ะ
พูดตรงอย่างว่าเขามีการแข่งกัน
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าอันเนี้ยเป็นเมื่อก่อนเป็นยาย่าแมกนัมแล้วทีนี้เนี่ยอาจจะรับอยู่ที่ประมาณ
อ่า
ห้า ล้าน เจ็ดล้าน
อ่าค่ะอืม
อ่า เอาใหม่มาดาวิกาไหม
อ๋อ
สองล้านนะ
โอ้อันนี้คือดำค่าตัว
เออ
ยังไงคะไม่
น้อยกว่าเลย
ถูกต้อง
ไม่พี่เต๋าอันนี้คือพี่เต๋า
ค่ะ
confirm ราคานี้เลย
พอพี่คุยกับคุยกับเฮเลน
อ๋อเหรอสองล้านเลย
พี่ถามว่าเฮเลนทำไมใหม่ดาวิกาพรีเซนเตอร์เยอะจังทำไม
สองล้านเหรอ
ใช่
ออกจากพี่เอทำไมเจริญรุ่งเรืองจัง
อืม
อ๋อ
อ๋อ อีเต๋าเพิ่งคิดมากราคาถูก
อ้าวไอ้
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ถ้าสองล้านนี่เดี๋ยววันหลังนี้
ค่ะ
เออ
ให้วันหลังให้ใหม่มาเป็นพรีเซนเตอร์
นี่นี่นี่คุณคุณอย่าไปเชื่อเฮเลนมากเพราะว่าเขาฝ่ายตรง
เขาก็เราฝ่าย
ดูดวงผมหน่อยได้ไหม
ข้าม
ตรงข้าม
ฝ่ายตรง
ไม่ไม่
อ๋อ
ข้าม
ไม่หนูก็ต้องถามหนูก็ต้องถามหลายๆเขาก็บอกว่าราคามันถูกลงจากเมื่อก่อนสมัยสมัยก่อนอยู่กับเอสุภ
ค่ะ
อืม
ชัยอย่างเงี้ย
ห้าล้าน
เจ็ดล้าน
เพราะเพราะว่าเอมตัดเขาต้อง
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออนะคะเลย
เจ็ดล้าน
แต่ตอนนี้เขาเขาไม่ต้องตัด
ต้องคิดเยอะ
รับเอง
แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
รับเองเต็มๆ
เออ
เก้าตัดที่เก้า
ก็เก้าก็เก้าก็อาจจะตัดไปนิดหน่อยแล้วแต่
นิดหน่อย
ค่ะพี่ก้าวนี่คือผู้จัดการ
จะให้
ผู้จัดการ
ผู้
ใหม่
ผู้จัดการ
จัดการ
ของใหม่ดาวิกา
เอ๊ะ พี่ติ๋มครับคืนนี้นี่แล้วแต่จะให้นี่มันดูเหมือน
แล้วแต่จะให้
มันดูเหมือนยังไงนะ
แล้วแต่
เออ
แล้ว
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าก้อนนี้ได้มาแยะก็
อ๋อ ก็
อืม
แบ่งให้แยะ
ให้เยอะ
แบ่งให้แยะ
ฮะ
ไม่ให้เดี๋ยวฟ้องนะเออ
ค่ะ อ่าเราพูดถึงค่าตัวของใหม่ซึ่งเขาบอกว่าถูกเอ่อค่อนข้างจะดั้มลงมาแล้วยาย่าแพงจริงไหมคะพี่ต้อย
แพงจริง
อ่าขนาดไหนคะ
ก็ถือว่าถือถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่ที่แพงสุดอะตอนเนี้ย
อืม
ผู้หญิง
อ่าถ้าผู้หญิงอะ
ค่ะ
สูสีสูสีพัชราภานะ
โอ้ยา
ไม่ถึงอ่ะ
เขาก็ให้ความเยอะ
ย่าอุรัสยา
พัชราภายังห้าล้านเอง
อ่า อ่าใช่เขาก็เขาก็แพง
ค่ะอืม
พัชราภาห้า
นะนะ
ค่ะ
ล้านแอนทองผสมห้าล้านติ๊กห้าล้าน
อืม
มันมันแล้วแต่ตัวสินค้า
ชมพู่สี่ล้าน
อ่า
อันนี้ก็ขึ้นมานุ่นสี่ล้าน
ค่ะ อืม
รับรองได้ว่ายาย่าไม่ถึงสามล้าน
เออ
สามล้านเต็มที่
อืมแต่ผมว่าถึง
ค่ะ
สามล้าน
อืม
เพราะ
เพราะณเดชน์
เออ
ว่าถึง
ยังแค่นี้เลยคุณ
ค่ะ
ณเดชน์ยังสามล้านเองนะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเขาจะมี
เจอสินค้าไม่ดีนะ ใจไม่ถึง จริงๆ
โธ่
คือนี้
อา
ก็ใช่
โฆษณาปืนนะ
เออใช่
อาโยน
โฆษณาปืน
ไม่ใช่แต่ว่าสามล้านนี่เขาจะมี
โฆษณาปืน
อืม
กติกาว่าคือเขาจะรับสินค้าซ้อนก็ได้นะแต่ถ้าเผื่อ
ต้องทำอะไรบ้างอืม อา
อ๋อ
ไม่ซ้อนนี่ก็คือต้องห้าล้านกันทุกคน
ค่ะ
อาค่ะโยน
ครับ
ห้าล้านทุกคนตอนนี้
มาที่ หมอกฤษดีกว่าค่ะความเป็นซูเปอร์สตาร์ของคู่ทั้งคู่เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
ครับครับ เอ่อถ้าถามผมนะผมว่าพูดถึงการยืนระยะเนี่ยการเป็นเจ้าหญิงวงการบันเทิงผมว่ายาย่าเนี่ยมีลักษณะที่ดูดีกว่าคุณใหม่
ค่ะ อา
นะครับอันนี้ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
คือโง่เฮงดูดีกว่าแต่ถ้าพูดถึงลักษณะของงานที่จะมีเข้ามาแบบชุกๆเงี้ย
อืม
คือบางทีคนเราเนี่ยศักดิ์ศรีดีแต่งานอาจจะไม่ได้เยอะตามก็ได้นะ
ค่ะ อ้อ
บางคนภาพลักษณ์ไม่ดีแต่งานเพียบเลยก็มี
ค่ะ
นะครับผมว่าใหม่กับยาย่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสูสีแต่ยาย่าเนี่ยจะรู้สึกจะเหนือกว่า
ค่ะ
อยู่ในระดับนิดนึง
ภาพดีกว่า
ภาพดีกว่า
หมายถึง image ใช่ไหมคะ
ไม่ฮะโง่เฮงหน้าตาด้วย
อา
นะครับแต่ผมพูดตรงๆว่าถ้าเกิดข่าวมันออกมาถูกต้องเนี่ยแบบล้านกว่าบาทอะไรเงี้
อ๋อ
อา
ยจ้างใหม่ได้เฮ้ยเดี๋ยววันหลังจ้างมา
ทำอะไร
ไม่มี
ทำเป็น
คะ
อ่ะไม่มีทาง
แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่มีทาง
ดู
ดูดวง
ค่ะ
ดวง
ของผมหน่อยนะฮะ
โ
อ่า
นะฮะนะ
ล้านกว่าบาทที่ไหน
ถ
อ่า
ล่ะสองสามล้านสองล้านสองล้าน
เอาเอา สองล้านได้ไหมเอาเอาก็เดี๋ยวเผื่อ
เออ
เดิมเขาก็ประมาณสามล้าน
เขาหักค่าตรงค่าตัวอะไรไง
ค่ะ
สามล้าน
สามล้านก็
อืม
แต่
เท่ากันกับยาย่าเท่ากัน
เออ ค่ะอาทะ
เขาอาจจะเลือกสินค้าก็ได้นะคะหมอกิต
ฮะ
โอ้
เออ
เอ๊ะยังไงเนี่ย
อาจจะเลือก target
นะฮะ
เออ
ค่ะ
แต่สรุปผมบอกเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คู่นี้เกาเหลาชัวร์
อ้าวเหรอเออ
เออเอาสิเอา
คืออาจจะไม่ได้ตีกันเองแต่ผู้จัดการตีกันไหมคะ
ตีกันชัวร์ผมรับประกันตีกันแน่นอนเพราะ
เออ
ไม่จริงหรอก
อะไรรู้ไหมฮะ พี่เต๋า
อืมไม่จริง
ค่ะ
ผมถามหน่อย
อะไร
คนเราเนี่ยคนนี้เคยเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เป็น
มันไม่ได้เกี่ยว
อ้อ
นะฮะแล้ววันนี้มา
กันกิจมัน มันต้องเปลี่ยนพรีเซนเตอร์ทุกปีอยู่แล
ก็รู้ว่าเปลี่ยน้เปลี่ยนพรี
ว
เออ
เซนเตอร์แต่ในใจคนเรามันต้องมีการแข่งขัน
ใครจะมาใช้พรีเซนเตอร์เดิมๆทุกวันบ้าหรือมันต้องเปลี่ยน
อ้อจริงเอออาจจะมี
มันต้องมีการ
สมมุติถ้าคนนี้
จริง
แข่งขันพี่เต๋า
เป็นแล้วมันยอดขายเขาโอเคมันยังไม่
เออ
เชื่อผมเชื่อ
ได้เยอะ
อาๆ
ผมผมว่าลึกๆมันต้องมี
พี่เต๋า
อ่า
มันนะเออ
แต่โดยส่วนตัวคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่เอายาย่ามาเป็นพรีเซนเตอร์นะพี่
อา
อืม
จะต่อหมดทุกอย่างเลยนะคะ จะต่อสัญญาเพราะว่ายาย่ามีพฤติกรรมน่ารัก
อืม อืม
การเรียนดีละครเรียกเรตติ้งได้
อ้อ ค่ะ
แถมเป็นคู่จิ้นกับณเดชน์ด้วยไง
อ๋
รู้แต่
พี่
อ
ทีนี้เนี่ยในเรื่องมันไม่ได้มันก็เป็นแค่แบบบางสินค้าแต่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ
บางทีเนี่ยงบของลูกค้ามันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย
ก็เลยอาจจะต้องเลือกใหม่อา
วันก่อน ใช่วันก่อนเพิ่งคุยกับโกโก้ไอ้โกโก้แมวเปอร์เซียนิรุน
นี่รุน
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้งบโฆษณาโดนตัดออกไปเยอะมากเลยเอ
อ
อ้อื
อ
ม
ก็เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ได้ที่ดังแล้วก็มาเป็นแล้วมันมีกระแส
เป็นไปได้ไหมล่ะอาจจะโดนปาดอย่างนี้เหรอพี่
อ้อ เอออะถามพี่พิญโยดีกว่า
อ๋อฮะ
เออครับครับ
ค่ะ positioning นะคะอ่าการวางตัวของทั้งคู่เนี่ยอยู่ในระดับที่แบบเอ่อเป็น
ฮะ ครับ
magnet เรียกลูกค้าได้เลยไหมขนาดจะจะต้องแบบเปรียบเทียบกันแบบเป็นตัวแทนกันได้เลยค่ะ
เพราะถ้าถามผมผมว่าได้ทั้งคู่แต่อย่างที่หมอกฤษบอก
อืม ค่ะ
คือดังทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่ว่าคนละแนวนิดนึง อย่างที่บอกว่ายาย่าเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงดู
อ้อ ค่ะ
ค่ะ
ไฮฮานิดนึงส่วนใหม่ดาวิกาเนี่ยออกบูบูได้นะครับ
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นนางนาคได้
ค่ะ
ฮะ
เป็นแบบอะไรประมาณนั้นถ้าให้ยาย่าเป็นนางนาคอาจจะไม่นะ
ฮะ
อาจจะถ้าพูดถึงคลุกฝุ่นยาย่าไม่คลุกฝุ่น
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่ใหม่ดาวิกาทำได้
ค่ะ
อืม
แต่เรื่อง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 การไปเรื่องเรื่องไปแย่งไม่ผมผมจะเรียกว่าแย่งมันเป็นเรื่องธุรกิจ
ค่ะ อ้อ
ไม่ก็เป็นเรื่องของผู้จัดการเองหรือแม้แต่ตัวเองบอกเออ เท่านี้ก็ได้เนี่ย
ค่ะ
โห เจ้าของธุรกิจเจ้าของสินค้า
อืม
คว้าเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเท่ากัน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะอันไหนอันไหนดั้มราคาลงมาได้หรือว่ามีแถมได้แถมอีเวนต์อีกสิบครั้งเนี่ย
อ่า
โอ
อืมโอ้ย
โอ้โหมันร้องร้องเพลงโฆษณาให้ด้วยอย่างเงี้ยโอ้โหใครไม่เอาครับ
ศักดิ์ศรีอ่า
อ๋อ
เพราะถ้าเท่ากันนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าเท่ากันก็ก็มีมีสิทธิ์มี
อืม ค่ะ
motivation พอที่จะเกาเหลาได้ครับ
โอ้ค่ะถามพี่
ฮะอ่า
อืม
ติ๋มดีกว่าค่ะในความคิดเห็นเนี่ยมองว่าทั้งคู่ชิงดีชิงเด่นกันขนาดนั้นเลยไหมคะ
เขานิสัยดีค่ะ
อืมทั้งใหม่และยาย่า
เอ่อตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยผู้จัดการเป็นคนจัดการให้ตัวยาย่าก็คุณแม่จัดการให้หมด
ค่ะ ค่ะ คุณแม่
อ๋อ
ตัว
ปลา
ของเอ่อ
ใหม่
ไม่
ก็ก้าวใหม่ก็ก้าวจัดการมาเขาไม่รู้เรื่องเลยสองคนเขาทำตามคำสั่งหมดเป็นเด็กที่อยู่ในวินัยแล้วก็เชื่อฟังคำสั่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อายุน้อยเท่ากันหมดเลยทั้งสองคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งแบบเชื้อฝรั่งเลยนะเบลเยียม
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เขาก็รูปร่างดูเป็นสาวเต็มตัวแต่สำหรับยาย่าก็อาจจะดูแบบน่ารักดูสไตล์แบบน่ารักแต่จริงๆนิสัยดีทั้งสองคนน่ะไม่ได้เคยมีปัญหาหรอกค่ะอาจจะมีปัญหากับเฮเลนกับเอเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ อ่า อืม โยนไปอ่ะ
แต่คนอื่นเขาไม่มีปัญหา
เออ พี่ต้อยค่ะ
พี่ติ๋มค่ะ
วิญญาณพี่เลนมาเลยนะคะพี่ต้อยค่ะแต่พูดถึงน้องใหม่ดาวิกาโฟกัสมานิดนึงนะคะมักจะมีข่าวแนวเช้าไม่ว่าจะเป็นดังแล้วหญิงทะเลาะไปงานอีเวนต์ก็มีข่าวแนวนี้ออกมาตลอด
อ่า ครับ
ไม่คุยกับคนในกอง
ก็
อ๋อนี่พี่ต้อยว่าไงบ้างคะ
ก็ ใหม่เอามาก็เพราะเฮเลนกับเอเนี่ยวางแผนอะไรที่ใหม่ทำก็ต้องมา against นิดนึงประมาณนั้นน่ะ
อ๋อพี่ วางแผนกันเลยเหรอคะอ๋อ
เออวางต้องวางแผนเพราะอะไรมันต้องเจาะยางไงต้องเจาะยางถ้า
ค่ะ อืม ใครจะ
คือต้องพยายามนั่งปุ๊บมันก็จะบิ้วหัวเราเรื่อยนะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตลอด
เออ
เออ
แต่นี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใ
ค่ะ
ค่ะ
ช่ไหมอย่างที่
คนไม่ถูกกันมันก็ต้อง
เออคนไม่ถูกกันไม่มีทางหรอกไม่มีทางที่จะต้องมาพูดถึงดีอ่ะโอ้โหมันไป
ค่ะ เออ
ทำสังฆทานตลอดเลยนะไม่มีทางมันจะไปสังฆทานมันก็ไม่บอก
โอ้พี่ต้อยก็บอก
มันไปทำกรรมตลอด
เออมันไปทำกรรม
อ๋อ
สมัยตอนนี้
มันก็ไม่ดีมันเนรคุณ
เออครับครับครับ
สมัยตอนดีๆกันโอ้ยอีเต่านะนูเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคน
อันนี้พี่เฮเลนเล่า
อ่าอ่า
happy มากแม่น่ารักม
เออ
อ๋อใช
าก
หลัง่จากนั้น
เกลียดมันที่สุดเลย
อ๋อก็เป็นความคิดเห็น
พี่เต๋าครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเขาดูอยู่นะฮะ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูอยู่
เออ
เอออยู่
ค่ะ
แคลิฟอร์เนีย
อเมริกา
นั่นแหละก็เขาดูผ่านเน็ต
ไออยู่ดูฟลอริดา
ดูผ่านเว็บ
หรือเปล่
อยู่ฟลอริดา
ได้ฮะดูผ่านเว็บได้ฮะ
า เขาดูผ่านเว็บฮะพี่
ค่ะ
เออ
เฮ้ยหาผัวอยู่
เต๋า ไม่วันนี้ผมนึกอย่างนะพี่เฮเลนเนี่ยต้องสาปแช่งพี่เต๋า
ค่ะ
ไม่ดี
เออ
สาปแช่งตอนนี้กวดน้ำคว่ำขันอยู่อีเต๋ากลับมาตาย
ไม่มี ไม่ดีเพราะรัฐที่อยู่ไม่มีวัดไทย
เนี่ย
เออ
นะฮะ
เออมีเฮเลนาเดินอยู่คนเดียว
ค่ะ แต่
ฟลอริดา
แต่อย่างหนึ่งที่หนูคิดนะคะคิดว่าแล้ววงการนี้ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่แน่นอนเนาะหนูว่าอนาคตอาจจะคอมโพรไมซ์กันก็ได้อะหมอกิจว่าไงคะใหม่กับยาย่านี่อนาคตในวงการบันเทิง
ครับผม
โอ้ดีทั้งคู่
ค่ะดังเป็นผู้แตก
นะครับผมดีทั้งคู่เพราะว่าผมต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
ถ้าผมเปรียบเทียบนะฮะผมเปรียบเทียบว่า ยาย่าเนี่ยเป็นรถเบนซ์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะส่วน
ใหม่
ใหม่เนี่ยเป็นแคมรี่
ซาเล้งซาเล้ง
อ๋อ
อ่าผมเขาบอกว่าเป็นแคมรี่คือหรูทั้งคู่นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ยาย่าเนี่ยจะดูแบบเหมือนมีคลาสเหมือนแบบเหมือนแบบนั่งเบนซ์น่ะแต่ของใหม่นี่ก็จะออกแนวแบบ
อ่า ค่ะ แมสหน่อย
mass หน่อยอาจจะเป็นแคมรี่อาจจะเออ
ค่ะ
อะไรหาง่ายยอดขายมากกว่าแต่เบนซ์นี่ดู
อ่า
high นั่งแล้วจะดู high อ่าคล้ายๆกัน
ไม่หมอไม่หมอกิจก็พูด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ายาย่าอยู่ช่องสามมันนั่นอยู่ช่องเจ็ดช่องเจ็ดมันจะแมสหน่อย
ค่ะ อ่า
ฮะ
ใช
ค่ะ
อ่าใช่ไหมก็จะยืนเยอะหน่อยจริงๆ
่
ครับ
แล้วเกรดทั้งทั้งคู่เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันหรอก
อืม
ครับ
Oh my god! Oh my god!
ก็กูรู้แต่ละคนน่ะงัดข้อมูลมาประชันกันขนาดเนี้ย โอ้ย จะฟังจากปากใครดีล่ะครับ ก็เรื่องเนี้ยมันทั้งแซบทั้งร้อนขนาดเนี้ย จะมาเมาส์มอยกันเบาๆได้ยังไงล่ะครับ ต้องเปิดแจ้งแถลงไขจากปากกูรูตัวแม่กันล่ะครับ อุ้ยอุ้ยเผ็ดร้อนจริงๆนะข่าวเนี้ย
ถ้าเกิดว่าเขาเบนซ์ก็ต้องเบนซ์ด้วยกันอ่ะ
อืม
ฮะ
เออมันอาจจะสองประตูสี่ประตูนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า
เออไม่ได้ห่างกัน
พี่คิดคิดว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่กระแสลดลงไหมคะเลยต้องมีข่าวแนวนี้ออกมาเพื่อปลุกให้คนแบบสนใจตรงนี้
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าทั้งยาย่าเขามีฐานแฟนคลับของเขาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืม
แล้วก็เนี่ยค่ะเอ่อน้องใหม่น้องใหม่เขาก็มีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ใจลึกๆหนูคิดว่าถ้าส่วนตัวเขาคงไม่เกาเหลากันหรอกนะคะน่าจะแบบน่า
ค่ะ อืม อ่า
ผู้จัดการ
รักเพราะว่าเคยเจอเห็นเขาเคยเจอตามงานอะไรเงี้ยเขาก็ยังน่ารักอะไรเงี้ยเอ่อทักทายกันเสมออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แต่อาจจะมีบ้างผู้จัดการหรือคนที่ดีลงานมาอาจจะมีการแบบ
ฮะ
มีบัฟกันบ้างอะไรเงี้ยกันบ้างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะฟังดูทั้งหมดเหมือนผู้จัดการจะเป็นตัวต้นเหตุนะพี่เต๋า
ก็อันนี้
อ่า
คิดว่า
ส่วนใหญ่ผมเห็นจะ
ก็ใช่ไง
อ๋อ
เป็นการชยัน
ไม่ไม่
ก็ไม่งั้นจะทะเลาะกับเอกับเฮเลนเหรอ
โตฮะ
ใช
คะ
อ๋อ
่
อ่า
ดังนั้นดาราจะ
เออ
ไม่เป็นเรื่องผลประโยชน์ไงผู้จัดการ
ดีไม่ดี
ผลประโยชน์ใช่ค่ะ
เป็นคนที่หางานให้
ค่ะ
เฮเลนเขาบอกว่าฉันหางานให้ฉันควรจะได้เท่าไหร่
อ่
อืม
เออใช่ไหมก็เป็นแบบนี้ไม่ไม่ได้อย่างที่ตกลงกัน
า ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทะเลาะกันก็แยกทางกัน
อืมค่ะ
อืม
แต่ไอ้คนที่เป็นคนจ่ายตังค์ก็คิดว่า ได้ไปก็เยอะแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอันนี้
ค่ะ
น้องก็สร้างเนื้อสร้างตัว
อืม
อืม
อะไรต่างๆนี้มันมัน
ค่ะ
อ่ะพี่ต้อยไม่มองว่ามันเป็นการที่แบบว่าเหมือนกับเนรคุณคนเหรอคะทำไมมัน
ไม่ลงตัว
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ไม่อยู่ทำไมคนอื่นณเดชน์ยังอยู่ได้ทำไมหนาใหม่ดาวิกา
ผมไม่ไม่ครับไม่
อยู่ไม่ได้
ถึงอยู่ไม่ได้
ไม่มันมันมันก็ต้องมองอีกสองแบบจะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบนั้นก็ได้ใช่ไหม
อืม
อือฮึ
ในความรู้สึกของพี่พี่คิดคิดว่าแบบบางคนเนี่ยณเดชน์ฮอตนะฮอต
ค่ะ
ค่ะ
มากกว่าแล้วมีงานเยอะกว่าแล้วก็เออเอาปริมาณดีกว่าอะไร
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ต่างๆอยู่ในใจลึกๆณเดชน์อาจจะโกรธก็ได้
อืม
อ้อ
เออใครจะไปรู้ไม่ได้เคยถามมันเลย
ค่ะ
อืม
เอาละครับ
ถึงถามก็ไม่ตอบอะค่ะ
<chuckles> แต่ว่า
คืออันนี้นี่ตอนนี้นี่พี่ต้อยกำลังราดน้ำมันนะฮะราดน้ำมัน
อ่า อ่า
โอ้
นะฮะจุดเลย
จุดเลย
แต่
อันนี้จุดเลยนะฮะ
พี่เฮเลนเขาคงเคืองไงพี่ต้อยเพราะว่าเป็นคนหยิบใหม่ดาวิกาไงคะ
ค่ะ อืม
เข้าใจฮะ
ปั้น
ค่ะ
กอง
มาเลยอะค่ะ
ใช่
ใช่
ใช
เฮเลน
อ่ะพี่
่
เข้าใจครับผมก็เคย
พี่เต๋าค่ะพูดถึงเรื่องแฟนคลับ
ถ้าวันนี้นะ เฮเลนอยู่นะกับคุณนี่มันจะมันมาก
ใส่กันเละเลยค่ะ
เออเพราะไอ้นี้นี่ไอ้พ่อขายโอเลี้ยง
นะคะ
ค่ะ
ชงอย่างเดียวชงชง
อ่ะพี่เต๋าค่ะพูดถึงเรื่อง
โคลิเซียมฮะโคลิเซียม
แฟนคลับกันบ้างเขาบอกแฟนคลับยาย่านี่มีแอนตี้ใหม่ดาวิกาด้วย
ไม่เคยได้ข่าวนะพูดตรงๆนะอย่างที่พี่ติ๋มบอกว่ามันเป็นการกระแสคือผู้จัดการมันเป็นการไปบัฟกันกับลูกค้ามากกว่า
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
เด็กทั้งสองคนไม่ไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำไป
ค่ะ แฟนคลับไม่เกี่ยว
คือใครเขาจ้างคนไหนเขาก็ไปเท่านั้นแหละไอ้เงินราคาเท่าไหร่เขาก็ไม่เคยมาบอกเราถูกต้องไหมล่ะเราก็เดากันเองว่าสามล้านห้าล้านใช่ไหมอาจจะได้มากได้น้อยเราก็ไม่รู้นะคะเพราะมันไม่มีตัวบอกอยู่แล้วแต่ผู้จัดการเนี่ยแหละที่เป็นคนที่แบบชงให้เขี่ยให้
อืม ค่ะอืม อ่า ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
อ่า
อืม
เสียมให้
เอ
ตัดราคา
เอ อ
อ
เขาไปตัดราคากันรู้ว่าอยู่
เอ อ
ค่ะ
ตรงนี้ควรจะยังไงบ้างการเดิน
อืม
ใช่
เพราะว่าอย่าลืมว่าสองคนเนี่ยนะผู้จัดการอยู่ในก๊กเดียวกัน
ใช่
ใช่
ค่ะ
ก๊กเดียวกันก็จะรู้ราคาเดิมมันเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า
อยู่
อ่า
บัฟกันได้
อ่าแบบนะก็อย่างที่จริง ๆ แล้วอย่างพี่ติ๋มบอกอะตั้งอ่ะราคาอยู่นี้ราคาเท่านี้
ค่ะ
เออ
เกรดของความเป็นดาราเท่ากันไง
อ่า
ฮะ
อ่า
ทำไมฉันจะไม่เอา
อ่
อ่
เออ
า
า
ไปงานให้อีกสามงาน
อ่า
ค่ะ
ไอ้อีกคนนึงไม่มีเวลา
อ่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
และจริง ๆ แล้วเจ้าของเขาเนี่ยบางทีมันก็จะมีอยู่ในใจ
ฮะ
ค่ะ
เออไม่ได้คนนี้ก็เอาคนนี้
อืม
อ่า
เอออยู่ในใจตั้งไว้อยู่แล้วถ้างั้นก็
ค่ะ
อืม
ไม่เอาเพราะฉะนั้นดาราไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
หรอกที่บอกว่าฉันอยากจะได้ตรงนี้อยากจะได้ตรงนี้มันไม่มันเพราะฉะนั้น
ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
สองคนนี่ไม่ไม่มีทะเลาะกัน
อ่
เออ
ผู้จัดการเท่านั้น
า
เออ
อืม
อืม
พี่ติ๋มพี่ติ๋มการเป็นพรีเซนเตอร์อ่าสินค้าเนี่ยเหมือนถูกหวยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉันถูกหวย
เหมือนถูกหวย
อ่า
ซึ่ง
หลาย
ก็แอนแอนทองผสมบอกทุกครั้งที่หนูได้อุ้ยนุ่นนุ่นก็เหมือนกันหนูนี่เอาแพนทีนนะวางไว้หัวเตียงกลับบ้านทุกวันทุกวันเลยบอกชีวิตหนูนี่หนูว่ามันบอก
อันนี้ พูดเรื่องจริงหรือว่าเป็นมุกเออ
มันมัน
มันบอกจริง
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเลยนะ
บอก
เออ
เปลี่ยนแปลง
ผมผมหนูตั้งไว้เลยนะที่หัวเตียงกราบมันทุกวันเลยแพนทีนเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มันทำให้หนูได้เงิน
เออ ค่ะ
เพราะว่าค่าตัวเขาสี่ล้านใช่ไหมเขาบวกว่าไปประเทศนู้นประเทศนี้อะไรนี้
อ่า
อ่า
ฮะ
ตั้งเอมันตั้งระบบขึ้นมา
แคมเปญ
ฮะ
ว่าไปทุกประเทศมันต้องคิดตามประชากรว่าไ
เออ
ครับ
ปรีรันเนี่ยจะต้องคิดเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรอะไรเงี้
อืมครับ
อ่า
ยออกมาเบ็ดเสร็จหนูก็ได้ประมาณ แปดเก้า ล้านบาทนะ
อ่
เออ
ไอ้แพนทีนน่ะเ
า
โอ้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะ
พราะฉะนั้นแบบเออมันเหมือนแบบคุณถูกกราบทุกวันเขาบอกงี้
ฮะฮะเห็นไหมล่ะ
ค่ะเออแล้วการให้พี่
แอนก็พูดคำนี้
ค่ะ
นอกจากได้เงินแล้วนะเขายังมาดูลุคเราเพราะกลัวมากเลยว่าเราออกงานแล้วเพราะแอนเนี่ยแอนทองผสมเป็นคนขี้เหนียวใช่ไหมชอบใช้ของร้อยเก้าเก้า
อืม อ่า ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นที่ในเมื่อโฆษณารักโฆษณาแบรนด์ดีๆแล้วอยู่ต้องแต่งตัวแบบนี้เป็นแบรนด์เนมให้ดูแบบสินค้าเขาดู
อ่า อืม
high ไปด้วยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาจะต้องจัดเสื้อผ้าให้อยู่จะไปงานไหนบอกมา
อ่า
อ่า
จัดเสื้อผ้าให้เห็นว่าได้เสื้อผ้า
ต้องแบรนด์ดีอง Dior อืม
ตลอดตลอด
อีกนะ
ค่ะ
ระยะเวลาที่เป็นพรีเซนเตอร์
ตลอดที่เป็นพรีเซนเตอร์ใช่แต่ยัง
เออนะคะนี่
ใช่เพราะไม่ไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวซกมกเดี๋ยวก็ไปขายปุ๋ยเหมือนดาวมยุรีนะแบบนั้นคือแล้วแต่แบรนด์
ค่ะ
แต่
สินค้า
เออ branding
แต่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 เชื่อว่าตอนนี้ที่ใหม่มีแยกก็เพราะว่าเขาจะมีละครเรื่องแผลเก่า
มี
อืม
ซึ่งมันเป็น
ภาพยนตร์ค่ะอืม
ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าซึ่งมันเป็นฟอร์มใหญ่มากที่ตั้งใจหมายมั่นกันมากนะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็จะฉายวันที่สิบสองสิงหาวันแม่พอดีด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
ต้องไปเพราะมันเป็นแฟนคลับ
มันรู้แหละมันเดิมมันเคยเป็น
แฟนคลับใหม่นะคะ
หนังที่
อ่าใช่
นั่นไม่ใช่พี่ต้อยเป็นแฟนคลับหม่อมน้อย
โด่งดังมาก
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อคิดนะคะแล้วก็ความรู้ในแง่มุมบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องงานพรีเซนเตอร์ของศิลปินดาราค่ะคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงว่าคุณใหม่ดาวิกาและยาย่าเนี่ยเกาเหลาแย่งพรีเซนเตอร์กันจริงหรือเปล่าค่ะอ่ะ
ให้หน่อย
เรามาถามกูรูทั้งหกท่านนะคะใครคิดว่าใหม่กับยาย่าแย่งพรีเซนเตอร์ กันจริงยกมือขึ้นค่ะ
ผมครับ
นี่
เฉลยผลโหวตจากประเด็น เอส เอ็ม เอส เมื่อวานนี้ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
เป็นคนเดียวนะคะ
ผมครับ
ทำไม
อยากจะไปกับคุณจริงๆเลย
ผมครับผมครับผม
ผม
เข้ามือเก่าละเก่าละ
เชื่อครับผมเชื่อผมเชื่อเพราะว่า
อ่ะ
ยกอีกสักหน่อยสิ
สาเหตุเหตุผล
เพราะว่าโดยส่วนตัวนะฮะคือผมเชื่อว่าคนนี้เคยเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนคนนี้ไม่เคยต้องมีความไม่พอใจซึ่งกันและกันแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทุกคนไม่มีใครอยากเป็น number two ทุกคนไม่มีใครอยากไม่ได้งาน
อ๋อ ค่ะอืม
นะครับผมเชื่ออย่างนั้นทุกคนต้องการจะเป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งคู่รวมก็คือผู้จัดการก็อาจจะพูดอ่าพูดก็มีการตัดราคาแย่งกันแน่นอนเกาเหลาแน่นอนเชื่อเออยกมือครับ
อ่า อ๋อเอออ่ะพี่เต๋าอยากพูดอะไรคะอ่า
ผมคนเดียวครับยกมือครับ
เอออยากพูดอะไรก็อาจจะหมอกิจอาจจะคิดผิดนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้เพราะว่า
อ่ะไม่ไม่อะผมเชื่อผมเชื่อ
เมื่อกี้บอกว่าผู้จัดการนู่นนี่นั่นบางทีเนี่ยสมมติว่ามันมียาสระผมยี่ห้อแพนทีน
ผมเชื่อแน่นอน อ่าอ่า
อ่า
ในตลาดบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีแพนทีนยี่ห้อเดียวมันยังมีลักมันยังมีรีจอย
เอ้าไม่เกี่ยว ไม่ใช่พี่เต๋า
มันยังมีอีกหลาย
คน
เออ
ตัว
เราอะ
ค่ะ
เออ
คนเราเนี่ยมันก็ต้องการเงินก้อนคนเรามันก็ต้องการภาพลักษณ์คนเราก็
ไม่จริง
เออ
ต้องการเป็น number one
หรอก บางคนไม่ได้ตัวนี้ไปได้ตัวที่แพงกว่าก็เยอะแยะ
ไม่รู้อะผมยกมือคนเดียวผมไม่รู้อะ
อ่
ไป
แค่นี้ผมคนเดียวอะ
า
เอ
เอออ่า
อ
อ่าไม่เป็นไรค่ะก็เป็นความคิดเห็นนะคะคิดต่างกันได้แต่เราก็ต้องเข้าใจกันนะ
อ่าผมไม่รู้อะคนคนเดียว
ก็ก็ผมยืนอยู่ฝั่งนี้ถ้าเกิดผมยืนอยู่ฝั่งนั้นผมจะเถียงแทนคุณ
คะ อ่า โถ
เออเพราะว่าคุณไม่ทันเต่าอะ
อ่า
เออ
เอาวันนี้นะคะเต็มอิ่มมากนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงค่ะแฟนคลับเจมส์จิรายุค่ะมีข่าวว่าคลั่งไคล้มากถึงขั้นแบบประมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ซับหน้าหลอดกาแฟยังประมูลเลยของ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เจมส์จิรายุ
ว่าฮะ
ข้างใครหรือบ้า
ว่าฮะ
แต่พี่เต๋าเขารออยู่นะคะพี่แจ๊ค่
มี ใช เพราะว่า
เออ
เจมส์จิรายุนะคะ
ลูกรักเขาค่ะเชื่อว่าพรุ่งนี้เขาไม่จิกกัดแน่นอนค่ะ
อ่า ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วกับ Oh My God หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อือหือ ร้อนฉ่าจนฟ้าระเบิดเลยครับสำหรับประเด็นสาวใหม่กับสาวยาย่าที่ว่ากินเกาเหลาชามโต จะอยู่ในวงการบันเทิงสวยอย่างเดียวไม่พอต้องฮอตด้วยละจ้าสาวๆ โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ที่จะเอาหนุ่มฮอตที่สุดในวงการตอนเนี้ยอย่างเจมส์จิมาให้กูรูเมาส์มอยกันนะครับ รับรองเจอระเบิดแน่
คือก็ถือว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
ค่ะอืม
เออแล้วก็มันเขามีความพร้อมพร้อมจริงๆความสามารถในเรื่องดนตรีแต่ก็เดินสายประกวดมาแยะแล้วก็ต้องมีความพร้อมนะคะเพราะประกวดมาเยอะแยะแล้วก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาก็มีความฝันของเขาที่ก็ต้องเข้าวงการให้ได้
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ก็เป็นฝันของเขา
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่ามันก็เริ่มจากการชงก่อนคือมีการสร้างม็อบมันเป็นไม่ได้อยู่ดีโผล่มาในปุ๊บแล้วโอ้โหเกิดกระแสแบบโอ้โหชอบกันในอินเทอร์เน็ตแบบถล่มทลาย
อา คนจะชอบอืม ค่ะ
แบบม็อบเก่งมากเลยวันนั้นคือต้องใช้ม็อบแบบหลายคนมากเลยที่ลงแบบโพสต์กันแบบกระหน่ำทุกเว็บทั้งหลาย
ค่ะ
Oh my god!